ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงขอบคุณเราในทุกๆเรื่องที่กำลังทำให้เจ้าหนักใจ ลูกเอ๋ย เจ้ายืนอยู่บนขอบเหวแห่งการกบฏที่พร้อมจะง้างหมัดใส่เราทุกเมื่อเจ้าถูกล่อลวงให้พร่ำบ่นเกี่ยวกับสิ่งที่เราได้กระทำกับเจ้า เมื่อเจ้าก้าวเข้าไปสู่หุบเหวแห่งการกบฏนั้น กระแสน้ำอันเชี่ยวกรากของความโกรธเคืองและความรู้สึกสงสารตัวเอง ก็สามารถพัดพาเจ้าไปไกลได้ วิธีป้องกันที่ดีที่สุดต่อการล่อลวงนี้ก็คือ การมีใจขอบพระคุณอยู่ทุกเวลา เพราะไม่มีใครที่จะสามารถขอบคุณและพร่ำบ่นเราได้ในเวลาเดียวกัน ในตอนแรก การขอบคุณเราสำหรับปัญหาและความยากลำบากอาจทำให้เจ้าอึดอัดและทำตามอย่างไม่เต็มใจ แต่หากเจ้ายังคงยืนยันที่จะขอบคุณเราด้วยคำอธิษฐานที่เต็มไปด้วยความเชื่อ จิตใจของเจ้าก็จะได้รับการเปลี่ยนแปลงในท้ายที่สุด ลูกเอ๋ย ใจขอบพระคุณจะเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าตระหนักถึงการสถิตอยู่ด้วยของเรา ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่เหนือปัญหาทั้งสิ้นของเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบหก ข้อที่ สิบเจ็ด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าพระองค์จะถวายเครื่องสักการะบูชา โมทนาพระคุณแด่พระองค์ และร้องทูลออกพระนามพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฟิลิปปีบทที่ สี่ ข้อที่ สี่ ถึงข้อที่ หก ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าทุกเวลา ข้าพระเจ้าขอย้ำอีกครั้งว่า จงชื่นชมยินดีเถิด จงให้จิตใจที่อ่อนสุภาพของท่านประจักษ์แก่คนทั้งปวง องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ใกล้แล้ว อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลเรื่องความปรารถนาของท่านทุกอย่างต่อพระเจ้า ด้วยการอธิษฐาน การวิงวอนกับการขอบพระคุณ อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ที่เดียวดายทนในสังคมที่คนโหดร้ายไร้ความจริงใจให้กัน ไม่มีรักและไม่มีหวัง ไม่มีคำว่าเข้าใจ ในความพ่ายแพ้ทุกคนนั้นต่างอ่อนแอ อยากจะมีใครสักคนดูแลไม่ห่าง และเปลี่ยนชีวิต ที่ร้ายให้กลายเป็นดีทุกอย่าง พร้อมนำทางให้เราก้าวเดิน คือพระเยซู ที่ห่วงใย